ของส่วนราชการจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งนำโดยท่านจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านนิรันดร์นาเมืองรักค่ะอดีตสสจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านสสนรากรนาเมืองรักค่ะ ท่านสสดร.ฉลาดขามช่วงค่ะ ท่านสจกงจิตนาเมืองรักค่ะ ท่านสจนราพรไวยนิยมพงศ์ค่ะ พันตำรวจเอกภูมิวิทย์เวชกามารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และท่านสจอนุชิตธารเวชค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะค่ะในลำดับถัดไปนะคะดิฉันทุ่งเขาหลวงให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและ
เรียนท่านไชยา พรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เคารพอย่างสูง กับผมว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์จำมณีนายอำเภอทุ่งเขาหลวง ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดพอสังเกตดังนี้ครับ อำเภอทุ่งเขาหลวงแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 5 ตำบล 51 หมู่บ้าน 7 ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรม 56,800 มีจำนวน 38 หมู่บ้านนะครับ ซึ่งมีไร่นะครับบ้านเรือนราษฎรจำนวน 100 หลังจำนวน 1,435 ครัวเรือนนะครับ ความเสียหายด้านการประมงมีเกษตรกรได้รับ 65 ไร่ สำหรับผลกระทบด้านปศุสัตว์มีเกษตรกร 148 รายเพื่อที่จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป ก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับได้ประสานแล้วก็ภาคเอกชน ได้นำถุงยังชีพนะครับไปมอบนะครับถนนที่เข้ามาหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นถนนที่ น้ำพัดสะพานขาดนะครับก็เป็นสะพานชั่วคราวซึ่งท่านตลอดจนท่านผู้นำก็ได้ไปเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็นำมาเลี้ยงวัวที่ผมได้นำเรียนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านไชยาพรหมและคณะนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ห่วงใยพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอทุ่งเขาหลวง และวันนี้ท่านกรุณาที่จะมอบถุงยังชีพนะครับพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราในครั้งนี้ นะครับก็ขออนุญาตต้อนรับนะครับท่านไชยา พรหมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะนะครับด้วยความยินดียิ่งครับท่านครับขอบคุณมากครับผม
ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน ดร.ฉลาดขามช่วง ท่านนรากรนาเมืองรักนะครับสสของพี่น้อง อดีตสสและก็พ่อผู้แทนสนี่ ผู้ยิ่งใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มีท่านสจ.ตุลธร ขามช่วง มาไหม อยู่ข้างหลังครับท่านสจ.นราพรไวยนิยมพงศ์ ท่านคุณนายของท่านนายกอบจ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพ ที่เดินทางมาวันนี้ทุกนายอำเภอ วันนี้ ผมไม่ได้มาผู้เดียวได้พี่น้อง ขออนุญาตโด มาพร้อมคณะของกระทรวงเกษตร โดยการนำของ มาให้กำลังใจพี่น้องชาวหลวงโอ้ยจะสั่นละเว้ย บ่แม่นดอกคำท้าว่าผิดซื่อๆญาติพี่น้องรับของท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกเศรษฐาเพิ่นมีบัญชาให้รัฐมนตรี ทุกคนออกพื้นที่พบฟังที่ขาดบ่ได้นี่คือคำสั่งของผู้แทนสวัสดีพี่น้องครับ แล้วก็หัวหน้าผู้แทนก็คือนิรันดร์หน้าเมืองรักพี่น้องครับ บอกว่าบ่มาบ่ได้เด้ วันนี้พี่น้องครับสภาผู้แทนราษฎรในเวลาก่อนสิประชุมทุกวันพุธพฤหัสนี่ผู้แทนราษฎรนี่จะต้องเอาปัญหาไปเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องของผู้แทนราษฎรที่ ไปเว้าจาในสภานี่คนเป็นรัฐมนตรีนี่ทุกกระทรวงตัวแทนของประชาชนคือผู้ที่ฮู้ปัญหา ผู้ที่น้องเดือดร้อนพี่น้องกับพานผู้แทนกับไปเว้าในสภาใครปัญหาตามคำบอกของผู้แทนที่ไปเว้าในสภานี่ต้องรีบมาแก้ไขของจังหวัดร้อยเอ็ดในแต่ละจังหวัดอำเภอนี่มีปัญหาอย่างแน่ นอกจากฟังจากท่านผู้แทนแล้ว กับเรื่องข้อเท็จจริงได้พบกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้พบท่านนายกอบตนายกเทศบาลในพื้นที่ต่างๆ สะท้อนปัญหาเนี่ยมาตาเศร้ามาเนี่ย ทุกพื้นที่ที่ไป อำเภอจังหาร อำเภอโพชัยอำเภอตำบล ร้องเรียนส่วนใหญ่เรื่อง แหล่งน้ำเรื่องฝายนี่ปัญหาคนกับพ่อแก้ไขได้อยู่ดอกครับเพราะว่าเฮานี่เว้าภาษากันรู้เรื่องเพื่อบรรรายงาน ว่ามีการอพยพสัตว์เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะเพื่อบอกว่าส่วนหนึ่งก็ได้หญ้าพระราชทาน หญ้าพระราชทานนี่ก็คือข้างหญ้าของไขปัญหาซอยเหลือพี่น้องที่เลี้ยงงัว เวลาน้ำท่วมเนี่ยครับเฮามีเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมมันไปเกี่ยวหญ้าบ่ได้การเอามาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องจนพ่อจนก็ว่าน้ำสิลดอันใดที่มัน ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไขได้ทันทีที่ก็แก้เลยแต่ปัญหาที่ว่างระบบเพื่อบ่ให้มันเกิดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่ของอบตพื้นที่ของเทศบาลหรือพื้นที่แรงงาน เพราะว่าจากนี้ไปนี่สิเขานาฝนสิเขานาแรกเนี่ย
ขอให้มีกริยาพร้อมแล้วเราขอยาแก้ปวดเถอะ
เดือนเนี้ยครับปลายฝนสิเจอปัญหาสถานการณ์
ค่ะขออนุญาตออกให้เป็นสองทางนะคะ เพื่อให้เห็นป้ายด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตให้เห็นป้ายด้วยนะคะ
ครับกูอยู่ข้างหลังอ่ะ
ค่ะ
หลานพี่น้องตัวมือขอบคุณสสนรากรสสนรากรผ้าพ่อมานับเนี่ยขอบคุณสสนิรันดร์น้ำเพื่อรัก เลือกคุณเลือกลูกนี่พ่อให้หมด
ค่ะ
เอา
ค่ะนอกจากภาคส่วนทุกองค์กรนะคะที่ท่านได้มาร่วมให้กำลังปีนี้ถือว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะน้ำลดลงแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาในพื้นที่
พี่ นั่งไม่ได้ด้วย ครับผมขอบคุณครับนั่งนานไม่ได้เพราะว่ายกยอมันนานไม่ได้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ ท่านที่ได้รับมอบแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งถือกลับนะคะ เดี๋ยวรอให้ผู้นำแต่ละหมู่บ้านได้เช็คก่อนนะคะ ได้ตรวจเช็คก่อนว่าบ้านไหนได้จำนวนเท่าไหร่
สสตั้น ผู้ใดสสน่ะลูกพญานิรันดร์ยังเอินอยู่ ใครเป็นสสเขตเท่าลูกพญานิรันดร์ยังว่าอยู่ เอาสสนรากรนะเมืองหลังเด้อสสตั้น แต่ก่อนส
ว่าการกระทรวงเกษตรนะครับก็เลยเพิ่นได้
เดี๋ยวเพิ่นจะจัดสรรงบประมาณมาให้แต่ว่าอาจจะเป็นปี68ได้จังใดนี่แหละนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน ไชยา พรหมาอีกรอบหนึงนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านรัฐมนตรีนะครับ นี่แหละครับผู้ใดตบดังก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ครับตบคอยถึงรางวัลที่สองเหรอ ส่วนผมกับท่านรัฐมนตรีกับพญายนิรันดร์เอาเลขท้ายสองตัวกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาให้ทุกคนมีความสุขความเจริญครับร่ำรวยสบู่สุขคนมื้อนี้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
พ่อได้จำเลยเนาะลูกสสนิรันดร์ยังว่าอยู่
เรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสส พี่น้องทาง ตำบล บึงงามเนาะ แม่นบ่ ข้าวเดียวก็จำลืม มันย้อนตอนนี้อายุ57พอดี แต่พอต้องไปแปลกลับขึ้นมันก็คือ เมื่อนี้ดีใจครับที่เห็น ท่านรัฐมนตรีเหยียบเงื่อนก็ดีใจเพราะนั้นผมในฐานะ เป็นพ่อผู้แทนนี่ว่าพ่อผู้แทน ก็ฝากลูกในเถอะพี่น้องเด้อ เที่ยวหน้ามีอย่างก็เลือกพรรคเพื่อให้น่ารักก่อนนะพรรคเพื่อเด้อเอาฝากสักนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง นั่งอยู่ดีเจ็บจะได้ ใครจะมี เป็นเศรษฐีถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะพี่น้องเด้อเอาสาธุ
ไปกินนาดอกแรกเด้อ เอาไม่อยากเหลือยังบอกแน่เพื่อเด้อ จะมาลาสอสอดาได้เพื่อนี่ละ ขออนุญาตครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะและคณะเป็นอย่างยิ่งนะคะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่วันนี้ท่านได้มาร่วมให้กำลังใจพี่น้องชาวอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะซึ่งเป็นผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะในพื้นที่ตำบลบึงงามนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านนะคะโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ
น้ำรถเนาะ
รอก็เจ้าว่าซั่นว่า
น้ำรถเนี่ยเนาะ
เลยยาย
บริยินไงเบิด เราที่เบิดมือมาเบิ่งอยู่ เอาอยู่ดีแห้งอยู่ดีแห้งไป
ครับขอบคุณครับ